เชียร์ ฑิฆัมพรโพสต์ภาพไปทำบุญ แห่ทักเชียร์ ฑิฆัมพร ซูบผอมไปมาก หลังโพสต์ภาพปล่อยปลา เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวเชียร์ ฑิฆัมพร ดารานักแสดงที่โลดเล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงอยู่มากมาย ทำแฟนๆเป็นห่วงมากๆ หลังประสบอุบัติเหตุต้องเข้ารับการผ่าตัดบริเวณขามาเดือนที่แล้วสำหรับสาวเชียร์ ฑิฆัมพร โดยเจ้าตัวได้บอกขอพักซนไปสักระยะหนึ่งก่อนล่าสุดเจ้าตัวได้ลงภาพตัวเองที่กำลังปล่อยปลาเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง หลังมีมรสุมผ่านเข้ามาหลายละลอก ทั้งนี้เชียร์ ฑิฆัมพรได้เขียนแคปชั่นดูแลตัวเองให้รอดปลอดภัยกันทุกตัวเลยนะ แต่งานนี้ทำหลุดโฟกัสไปเลยเพราะเชียร์นั้นผมสั้นและดูซูบผอมไปมาก จนเพื่อนๆน้องๆต่างเข้ามาทักกันยกใหญ่เลยทีเดียว อาทิแอนซีเลียมที่เข้ามาบอกว่าผอมไปนะจ๊ะคนดี หรือจะเป็นซันประชากรที่เข้ามาบอกว่าผอมจังพี่ใหญ่ และเชียร์ก็ได้เข้ามาบอกว่าขาลีบมากตอนนี้